ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกับรายการรอบรั้วราชภัฏโดยรายการของเราจะนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้น ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับสร้างสรรค์โดยกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์นะครับครับผมไปที่ข่าวแรกกันเลยก็แล้วกันนะครับครับสำหรับข่าวแรกนะครับคณะครุศาสตร์จัดโครงการพัฒนาอาจารย์ และวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามกรอบมาตรฐาน ที คิว เอฟ ครับเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ณ ห้องประชุมช่อตะแบก มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยยนต์ เผ่าพาน คณบดีคณะครุศาสตร์นะครับ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาอาจารย์ การวัดและประเมินผล การเรียนรู้ตามกรอบ มาตรฐาน ที คิว เอฟ สำหรับการอบรมวันดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาอาจารย์ ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติหรือ ที คิว เอฟ และที่สำคัญนโยบายด้านการศึกษาของมหาวิทยาลัยก็คือ การสร้างและพัฒนาคุณภาพการผลิตบัณฑิตให้มีมาตรฐาน บุคลากรในมหาวิทยาลัย มีบทบาทสำคัญต่อภารกิจดังกล่าว คือบุคลากรสายวิชาการผู้ทำหน้าที่สอน มหาวิทยาลัย จึงได้ให้ความสำคัญและถือเป็นหน้าที่ที่ต้อง เร่งสร้าง อย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมอาจารย์ให้มีศักยภาพและมีความพร้อม ที่จะทำหน้าที่ในการสอนเป็นอาจารย์ที่ดี ทั้งในด้านการจัดเรียนการสอนการวิจัย การบูรณาการทางด้านวิชาการการบริการวิชาการตลอดจนการประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในจรรยาบรรณ แห่งวิชาชีพ และคุณธรรมอันดีสามารถชี้แนะแนวทาง ที่ถูกต้องเหมาะสม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์และเป็นกำลังสำคัญที่จะผลักดันให้มหาวิทยาลัยให้ก้าวเดินไปข้างหน้าและนำมหาวิทยาลัยไปสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ซึ่งมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหลายแห่งด้วยกันที่เข้าร่วมอบรมอาทิเช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ และมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นะครับเข้าร่วม ประชุมทั้งสิ้นนะครับเก้าสิบคน โครงการอบรมดังกล่าวได้รับเกียรติจาก ท่านรองศาสตราจารย์ดรองอาจ ในพัฒน์ เป็นวิทยากรในครั้งนี้ ครับข่าวต่อไปนะครับกลุ่มงานประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการแนวทางการพัฒนาการศึกษาตามเกณฑ์ ประเมินคุณภาพภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องดอกคูณได้รับเกียรติจาก รองศาสตราจารย์วิรัต พงศิริรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ เป็นประธานเปิดการประชุม โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ในหัวข้อ แนวทางการพัฒนาการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันดังกล่าวมีคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาตัวแทนจากคณะต่างๆเข้าร่วมรับฟังและเข้าร่วมอบรมกันอย่างพร้อมเพรียง ครับวิทยากรโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจินดางามสุทธิกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ซึ่งบรรยายในหัวข้อการบริหารระบบประกันคุณภาพการศึกษาพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บทบาทของสภามหาวิทยาลัยและผู้บริหารกับการประกันคุณภาพการศึกษาพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แบบประเมินตามตัวบ่งชี้และเกณฑ์ของ ไอ คิว เอ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปฏิทิน คิว เอ ของสภาสถาบันและคณะ กรรมการบริหารสถาบันตามตัวบ่งชี้และเกณฑ์ของ ไอ คิว เอ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แผนงานตามตัวบ่งชี้และเกณฑ์ของ ไอ คิว เอ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และระบบ ตามตัวบ่งชี้และเกณฑ์ของ ไอ คิว เอ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มงานศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมพิธีเลี้ยงปู่ตาพญาหมื่นตื้อ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ณ ศาลปู่ตาพญาหมื่นตื้อ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์นำโดยอาจารย์ดรธีระภูดี ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ได้เข้าร่วมกิจกรรมพิธีเลี้ยงปู่ตาพญาหมื่นตื้อ ซึ่งเป็นการสืบสานประเพณีศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ซึ่งวันดังกล่าว นักศึกษา และบุคลากร รวมถึงผู้บริหารคณาจารย์ทุกท่าน เข้าร่วมพิธีโดย วันนั้น เท้าจ้ำซึ่งเป็นผู้สื่อสารตัวกลางในการติดต่อกับระหว่าง บุคลากรคณาจารย์ กับ ปู่ตา ซึ่งเท้าจ้ำกลายเป็นตัวบทบาทที่สำคัญในการที่จะสื่อสารระหว่างคณาจารย์บุคลากร ทุกท่านในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ และได้กำหนดวัน ซึ่งในปีนี้ได้กำหนดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยบุคลากรได้นำ ดอกไม้ธูปเทียน เหล้าไก่ต้ม ไข่ต้มผลไม้ต่างๆ เป็นเครื่องเซ่นไหว้สำหรับปู่ตาในวันดังกล่าว ครับข่าวต่อไป ประชุมคณะกรรมการบริหารระดับสูง เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นพพรโคศลโยธิน รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร เป็นประธานในการประชุมผู้บริหารระดับสูง เพื่อเป็นการกำหนดนโยบายและวางแผนในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ในการรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านการศึกษาในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ครับนั่นคือข่าวความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ ต่อไปสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ขอเชิญชวนผู้บริหารคณาจารย์ นักศึกษาทุกท่าน เข้าร่วมกิจกรรมวันราชภัฏเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระราชทานนามราชภัฏ ให้แก่วิทยาลัยครูทั่วประเทศในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งในปีนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ณ อาคารอเนกประสงค์ สำหรับ การแต่งกายผู้บริหารคณาจารย์ให้แต่งชุดปกติขาว หรือ ชุดสุภาพสำหรับนักศึกษา ให้แต่งกายตามระเบียบนักศึกษา ครับนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ ครับท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามข่าวสารทาง เค เอส ยู ที วี พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ